อันนี้ก็เป็นหน้าตาของล้อซี่ลวดนะครับที่ไม่ใช้ยางในเพื่อนๆจะเห็นซิลิโคนสีขาวใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับ ก็หลังจากที่ถอดล้อออกมานะครับก็ให้เพื่อนๆทำความสะอาดนะครับก็คือจะทำการล้างคราบมันนะครับคราบฝุ่นคราบสีอะไรที่มันติดอยู่กับในล้อนะครับคราบจาระบีอะไรก็แล้วแต่โดยการทำความสะอาดเราก็ใช้น้ำแฟบธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ถ้าใครมีน้ำยาเช็ดคราบดีๆแพงๆก็ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับก็ขัดให้รอบไปเลยนะครับจนคราบมันมันหมดนะครับแล้วก็เคล็ดลับที่ผมใช้นะครับผมจะใช้กระดาษทรายนะครับกระดาษทรายเนี้ยจะช่วย กัดซอกลึกให้ตัวพื้นผิวอะมันเป็นรอยนะครับมีซอกมีอะไรเงี้ยเวลาที่ซิลิโคนมันเข้าไปนะครับมันจะฝังลึก แล้วก็อยู่ทนมากกว่าพื้นเรียบปกตินะครับก็โอเค ขัดต่อได้เลยครับ จากนั้นเมื่อขัดทุกอย่างจนเรียบร้อยแล้วก็ทำการทำความสะอาดล้างนะครับ ล้างโดยน้ำเปล่าเนี่ยครับไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับ ฮะผมก็ใช้น้ำยาแฟบเหมือนเดิมครับ ก็ในส่วนทำความสะอาดก็อยากให้เพื่อนๆตั้งใจนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ามันมีคราบมันเพียงนิดเดียวมันก็จะส่งผลต่อซิลิโคนนะครับไปเมื่อเราล้างเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับผมก็จะทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะเพราะว่านี้ผมว่างนะฮะผมมีเวลาทำได้ทั้งวันเลย ก็ขออนุญาตทิ้งไว้จนแห้งก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ล้อของผมก็แห้งสนิทนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาซิลิโคนนะครับที่ผมสั่งซื้อมานะครับก็คือบาโวรุ่น101นะครับหาซื้อได้ตามห้างร้านค้าทั่วไปนะครับตามร้านก่อสร้างนะครับผมก็จะทำการหยอดเข้าไปในรูซี่ลวดนะครับ นี่ฮะให้ครบทุกซี่เลยนะฮะก็ทำการยาลงไปนะครับ อันนี้เน้นหน่อยนะครับขอให้เข้าทุกซอกทุกมุมนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีร่องจะได้ไม่มีรูนะครับไม่มีรอยบกพร่องนะครับก็ทำการทาไว้ครับทาให้รอบเลยใจเย็นๆนะฮะค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆใช้แปรงนะครับแปรงขนม้าแปรงทาสีทั่วไปนะครับทำการยีนะครับเพื่อให้เส้นขนของมันทิ่มซิลิโคนเข้าไปในซอกลึกนะครับ ฮะทำให้ซิลิโคนมันเกาะแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับ ก็อย่าลืมขั้นตอนนี้นะฮะจากนั้น เมื่อทุกอย่างโอเคแล้วเข้าทุกซอกแล้วเราก็เอาซิลิโคนมาลงตอนนี้เราก็จะลงแบบชุดใหญ่เลยนะครับก็คือใส่ไปให้หมดหลอดเลยฮะ ทำการ บีบไปครับไม่ต้องไปกลัวเปลืองครับเดี๋ยวเราต้องใช้ตัวไม้ทำการเกลี่ยนะครับไม้พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยฮะเกลี่ยเพื่อให้มันเรียบนะครับ ไอตัวซิลิโคนมันก็จะติดกับตัวไม้ออกมาเองนะฮะ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับก็คืออันนี้ก็เน้นแบบว่าให้มันแบบ เรียบที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าในกรณีที่มันไม่เรียบอ่ะมันจะมีผลก็คือน้ำหนักมันจะไม่เท่ากันนะครับมันจะทำให้เหวี่ยงได้นะฮะ ก็พยายามเกลี่ยแบบตั้งใจนิดนึงแล้วก็ทิ้งไว้ครับ ทิ้งไว้เรื่อยๆฮะ
ก็ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้น ขอบยางนะฮะ
คงมั่นคงแน่นอน
เปลี่ยนสาย tubeless
งานมั่นคงเยอะ อันนี้จุบเลนเลย
ตอนนี้เราก็ได้นำยางของเรานะครับ มาใส่ในล้อนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นตอนแรกว่าตอนแรกเราใช้เครื่องงัดเอานะครับ แต่ในกรณีที่กลายเป็นยางเรเดียนนะครับ หรือว่าเป็นซี่ลวดที่ไม่มี ยางในนะครับ วิธีการใส่ยางเราจะใช้เครื่องมือนี้นะครับ เพื่อใส่ยางลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ตอนนี้วงล้อก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสูบลมกันนะครับ ว่าใช้ได้จริงหรือไม่
ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นของมิชลินนะครับ ก็คือค่ามาตรฐานมันจะ คือแบบว่า แม่นยำนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ 15.5 นะฮะ และเดี๋ยว เราจะทิ้งไว้พักหนึ่งนะครับ จะกลับมาดูว่ามันยัง 75.5 เหมือนเดิมไหมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คอีกทีนะครับ ว่าลมเหลือเท่าไหร่ เพราะว่าผมกำลังจะออกไป meeting นะฮะ แต่ว่ารถผมไปไม่ได้ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 15.5 นะครับ ขนาดผ่านมา 3 ชั่วโมงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไป meeting กันก่อนกันนะครับ แล้วกลับมาจะดูนะครับว่ามันยังจะอยู่เท่าเดิมหรือเปล่า นะฮะ
ขอบคุณที่เพื่อนๆชมมาถึงตอนนี้นะครับ ก็คือทั้งหมดที่เพื่อนเห็นมาเมื่อกี้นี้นะครับ ถูกถ่ายทำเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งผมได้ เคยลงไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ขออนุญาตเอามาลงใหม่นะครับ เพื่อสรุปว่ามันใช้ดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆ ไปดูนะครับ ณ ปัจจุบันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า
วันนี้นะครับเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งห่างจากที่ผมทำมาหลายเดือนแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนนี้เลขไมล์ผม อยู่ที่ 14,779 นะครับ ซึ่งตอนที่ผมทำ tubeless นะครับ ตอนนั้นเลขมาอยู่ที่ไม่ถึง 10,000 โลนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่า ตัวลมยางนั้นนะ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ใช้เครื่องตัวเดิมนะครับ ตอนนี้ลมยางที่ได้วัดมาก็ 22.2 เอ้ย 22.0 นะครับ ซึ่งตั้งแต่ผมทำล้อเนี่ยมาประมาณหลายเดือนแล้วเนาะ ในคลิปอะก็เติมลมไปประมาณ 2 ครั้งนะครับ ก็มันอาจจะมีซึมบ้างครับ เพราะว่ามันเหลือ 22 เพราะว่าตามมาตรฐานมันควรจะอยู่ที่ 32 ครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยผมไปเป็น 10 10 ทริปนะครับ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะครับ ผมไปทริปบ่อยมากนะครับ วิ่งมาเกือบ 5,000 กิโลแล้ว ไม่เจอปัญหาอะไรเลยครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับเห็นว่ามันถูกนะครับ ประหยัดตังค์ แล้วก็อยากรู้วิธีการทำก็สามารถที่จะข้อความมาหาผมได้ทาง Facebook ทาง LINE หรือว่าทางอะไรก็ได้นะครับ ที่ผมทิ้งข้อมูลไว้ในคลิปนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะมาทำคลิปนะครับ เปลี่ยนรีเลย์นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย